สวัสดีครับ สวนเกษตรผสมผสาน ปฏิบัติการวันหยุดนะครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็วันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ 2565 พอดีว่าจะมาตอนกิ่งสัก หน่อยนึงครับ ฝรั่งไส้แดง หงจ้วนสือครับ ตอน เรื่อยๆครับ ตอนไว้เรื่อยๆ แต่ช่วงนี้มันเข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมกับการตอนสักเท่าไหร่ เพราะว่า เคยทดลอง มาบ้างแล้วครับ ระยะเวลาในการตอนก็ ปกติถ้าฤดูกาลปกติก็ประมาณสัก 60 วันนะครับ สามารถตัดไปชำได้แล้ว สำหรับกิ่งตอน แต่ว่า ช่วงอากาศหนาวเย็นนะครับ 3-4 เดือนบางครั้งก็ยังไม่ออกรากเลยนะครับ เมื่อก่อนนะครับที่ผมใช้วิธีการตอนแบบ ข้าวต้มมัด แต่เดี๋ยววันนี้จะตอนแบบ ทอฟฟี่ให้ดูกันอีก ครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ หงจ้วนสือนะครับ กว้านกิ่งไว้เมื่อวานนะครับ เมื่อวาน ตอนกว้านกิ่งก็ กว้านใต้ตานะครับ อันนี้ก็กว้านไว้เมื่อวานเหมือนกันครับ หรือจะกว้านเลยแล้วก็ ตอนเลยก็ได้นะครับไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่ อาจจะแตกต่างกันสักนิดนึงเรื่องการออกรากนิดเดียวครับไม่เยอะครับ เท่าที่ทดลองมานะครับ หรือบางคนก็อาจจะกรีดตรงนี้ครับกรีด เพื่อให้ช่วย เรื่องการออกรากนะครับ บริเวณที่ออกรากก็คือ ส่วนนี้ ส่วนเหนือแผลที่เรา กว้านไว้นะครับ ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ ก่อนจะห่อตุ้มก็ น้ำยาเร่งรากนะครับ แต่ที่มันเป็นสีแบบเนี้ย สีสันนะครับ ไม่ใช่ว่าน้ำยาเป็นสีนี้นะครับ เป็นสีเหลืองๆหน่อย แต่ทีนี้ ใส่สีผสมอาหารลงไปครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราเอาไปป้าย ตอนที่เราตอนกิ่ง หลายๆกิ่งนะครับ มันจะได้ไม่หลงครับว่ากิ่งไหน ที่เราทาไปแล้ว ครับทาบริเวณนี้ครับ ด้าน บนเหนือรอยกว้าน กล้องมันโฟกัสตรงไหน ทาเสร็จแล้วก็รอให้แห้งก็ได้นะครับ เพื่อให้มันซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อสักหน่อย หลังจากที่ทา น้ำยาแล้วนะครับ น้ำยาเร่งรากก็ ผมจะดามกิ่งนะครับ ดาม ป้องกันลมพัดกิ่งหัก บางคนก็ทำนั่งร้านไม้ไผ่หรือว่านั่งร้านอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ โยงก็ได้ ถ้าโยงกิ่งขึ้นไปแบบใช้เชือกโยงขึ้นไปผูกไว้กับนั่งร้านไม้ไผ่ ก็ไม่ต้องดามก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะครับ ไม้ไผ่ก็ ถ้าจะให้ดีมันต้องเป็นส่วนเปลือกนะครับ มันจะได้ไม่หัก เพราะว่า อย่างน้อยๆก็ต้อง2 เดือนนะครับ กว่ารากมันถึงจะออก บางท่านเขาก็ ใส่ไม้ไปพร้อมกับตุ้มตอนนะครับ ตอนที่ห่อตุ้ม แล้วก็ผูกเชือกไปพร้อมกันเลย แต่สำหรับผมจะผูก ลักษณะนี้นะครับ เหมือนกับการผูกเชือก4จุดนะครับ มันก็จะดีกว่า ผูกแค่2จุดนะครับ นี่ก็เป็นพลาสติก ผมก็ใช้ขุยมะพร้าวนะครับแช่น้ำ เพื่อเอาพวก สารเทนนินนะครับสารเทนนินที่อยู่ในขุยมะพร้าว มันจะไป ยับยั้งการออกรากนะครับ แช่น้ำให้มัน ออกไปบ้าง แล้วก็นำมา ผึ่งให้แห้งไม่ต้องแห้งมากครับมันหมาด แต่ตอนเอามาใช้ก็ต้อง ลองกำดูครับกำแล้ว พอมีน้ำไหลออกมานิดหน่อยครับไม่ใช่ น้ำไหลออกมาเยอะๆนะ ประมาณนี้ อย่าให้มันไหลเยอะ ถ้าน้ำเยอะไปมันก็ ไม่ดีเหมือนกันนะครับมันรากมันก็ไม่ค่อยออก ถ้าแห้งไป มันก็ ไม่ออกเหมือนกันครับมันต้องพอดีครับมันหมัด นี่ครับลักษณะการวางขุยมะพร้าวของผมจะวางไว้ที่ ปลายพลาสติกนะครับ มันง่ายต่อการหุ้ม แล้วก็ เวลาหุ้มก็ ให้ขุยมะพร้าวเนี่ยครับเนี่ยอยู่ประมาณ ด้านบนเนี่ยครับ2ส่วนด้านล่าง1ส่วน แล้วก็หุ้มไปเลย จัดให้มันเรียบร้อยหน่อยครับ ด้านล่างก็ผูก แน่นหน่อย แล้วก็จัดข้างบนอีกครั้งหนึ่ง จัดตรงนี้ แต่การตอนถ้าเป็นตอนกิ่งตั้งนี่จะดีนะครับแต่ทีนี้มันก็อาจจะห่อยากสักหน่อยเพราะว่าขุยมะพร้าวมันจะร่วง แต่ถ้าทำไปเรื่อยๆมันก็จะร่วงน้อยลงครับ ข้างบนก็ผูกเหมือนกัน ข้างบนนี่อาจจะไม่ต้องแน่นมากก็ได้ครับ อันนี้สาธิตให้ดูนะครับ ปกติจริงๆเวลาผม ตอนผมก็จะควั่นทิ้งไว้ ครั้งหนึ่ง ทิ้งไว้ก่อนประมาณ 1-2 วัน ต่อมาผมก็จะทาน้ำยาเร่งราก รวดเดียวไปให้หมดเลยครับ แล้วก็จะกลับมา หุ้มขุยมะพร้าว จากนั้นก็ห่อด้วยฟลอยด์ครับ ห่อด้วยฟลอยด์ เพื่อ อย่างหนึ่งก็เวลามีแสงแดดมีลม รักษาความชื้นให้อยู่ในตุ้มตอน และอีกอย่างหนึ่งฟลอยด์มันเป็น สะท้อนแสงครับ เวลาแดด ลงมามันก็ ช่วยลดเรื่องความร้อนในตุ้มตอนนะครับ และในตุ้มตอนมันก็จะมืด เวลามืดรากมันก็จะเจริญเติบโตได้ดีครับ อีกสักกิ่งนึงครับ ทำเหมือนเดิมเลย แต่ช่วงนี้จริงๆมันไม่ค่อยเหมาะนะครับ แต่เคยลองแล้วก็อยาก เสี่ยงดูอีกที เพราะว่ามันอากาศเย็นครับ ต้นไม้มันเหมือนกับชะงักการเจริญเติบโตครับ การตอนมันก็เลย ส่งผลต่อการออกรากเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ก็เขาอาจจะนิยม ทาบกิ่ง การเสียบยอดก็ได้นะครับ แต่ว่าผมก็มองว่ามัน แตกยอดช้าเหมือนกันครับ หนาวไง อากาศมันเย็นครับ ถ้าช่วงนี้ก็เหมาะ กับการที่จะเริ่มทำผลมากเลยครับ แต่ว่าควรจะตัดแต่งกิ่งไว้แล้วนะครับ พอเข้าสู่ฤดูหนาวก็ ดอกเริ่มติด ผล เริ่มที่จะ ห่อได้ครับ น้ำไม่เยอะ ส่งผลต่อรสชาติด้วยครับ อาจจะอร่อยขึ้น ใส่ขุยมะพร้าวเหมือนเดิมครับ ถ้าใส่ขุยมะพร้าวตรงกลางเนี่ยมันห่อยากนะครับ ผมลองดูแล้ว มันหุ้มยาก เวลาให้พลาสติกมันทับกันครับ ตุ้มจะสวยไม่สวยมันอยู่ที่ ตอนใส่ขุยมะพร้าวด้วยนะครับ ถ้าขุยมะพร้าวมันร่วนๆดีแล้วก็ ไม่เป็นก้อนติดกันอะ เวลาเอามาห่อมันจะเป็นทรงสวยดี แต่ถ้าใส่ขุยมะพร้าวไว้ในตุ้มตอนไม่ค่อยดีมันก็ส่งผลต่อการ หุ้มเลยนะครับทรงมันจะไม่ค่อยสวย ทรงของตุ้มนะครับ อันนี้ก็เป็นฟอยล์ เก่า นำมาใช้ใหม่ แต่ถ้าสวนไหนมีมดเยอะๆมันก็ไม่ค่อยดีนะเพราะหุ้มฟอยล์เพราะว่า มดมันชอบเข้ามาอยู่ในนี้ครับในตุ้มตอน มาทำรังแล้วก็ไปเอาขุยมะพร้าวของเราออกมาจาก พลาสติกหมดเลย รากก็ไม่ค่อยออกอีก ก็ประมาณนี้นะครับ2กิ่ง เดี๋ยวจะห่อหุ้มตอนต่ออีกครับ ควันทิ้งไว้แล้วเดี๋ยว ทำต่อครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ